สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ข่าวคุณ แพทองธาร ลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะ ก็มีคนตั้งคำถามมาว่า เอ๊ะชินวัตรเขาจะเซ้งพรรคเขาจะวางมือไหมอย่างเงี้ยนะ ก็น่าสนใจนะ <laughs> น่าสนใจ ผม มีความแปลกใจนิดๆนะตอนที่อุ๊งอิ๊งมีข่าวว่าลาออกเนี่ย เพราะว่าก่อนหน้านี้ เรื่องของการยกเครื่องเพื่อไทยเนี่ยอุ๊งอิ๊งเป็นแถวหน้านะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยผ่านการเลือกตั้ง แล้วแพ้ภูมิใจไทยสองเวทีรวดนะ ก็เข้าใจว่านะโดยสาเหตุเนี่ย ก็น่าจะเป็นการแพ้การเลือกตั้งนี่แหละนะ มันจำเป็นต้องปรับอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วจริงๆลึกๆเนี่ยถ้าผมเป็นคุณทักษิณเนี่ยส่งลูกสาวมาแล้วก็เสียฟอร์มนะ มันต้องรอจังหวะ นี้เล่นไปแล้วเนี่ยลำบาก นะครับต้องให้ใช้วิธีอื่นนะ การจะรวมพรรคเพื่อไทยจะขายพรรคเพื่อไทยเนี่ยผม มีความรู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะ ที่ผมบอกไม่น่าจะเป็นไปได้นี่ก็คือ หนึ่งเนี่ยศักดิ์ศรี ถ้าผมเป็นพ่อของอุ๊งอิ๊งเนี่ยผมต้องให้ลูกสาวกลับมาให้ได้ นะครับ มันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีของวงตระกูลด้วย แต่ที่สำคัญคือเอาที่ตัวลูกสาวก่อน แหมอุตส่าห์ให้ลูกมาทั้งทีเนี่ยคดีความอะไรมันก็ยังไม่จบไม่สิ้นไปทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นจะต้องรักษาพรรคเพื่อไทยไว้ เพราะว่าถ้าเป็นผมเป็นคุณทักษิณเนี่ย ยอมไปติดคุกเนี่ย ต้องเป็นไปเพื่อเล่นต่อนะ ไม่ใช่การ ยอมแล้วเลิกพอแล้ว ถ้าเป็นผมไม่แน่มันอาจจะเลิกนะ <laughs> มันอาจจะเลิก นะอาจจะได้เรียนรู้อะไรในคุก เรียนรู้ความจริงแล้วก็มองว่าที่จริงชีวิตเราก็ไม่เดือดร้อนนี่นะ ทรัพย์สินมีเกินพอกินก็ไม่รู้จักหมดนะ10 ชาติก็อาจจะไม่หมดอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ปล่อยวางแล้วก็ไปใช้ชีวิตสงบสงบ ให้ครอบครัวอยู่ที่สว่างสว่าง เขาเรียกว่า สะอาดสะอาดแล้วก็ปลอดภัย ทีนี้คุณทักษิณเนี่ยโดยลักษณะของแกเนี่ยแกก็เป็นคน ไม่ยอมแพ้นะ คือจะให้จบฐานะผู้แพ้เนี่ยลำบากยาก ขนาดแกเคยบอกไม่ให้เผาศพใช่ไหมถ้าตาย เพราะตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้กลับประเทศไทยนะ การเจรจาต่อรองอะไรมันไม่ได้เรามานึกถึงตอนนี้สภาพที่แกถูกกระทำเนี่ย ทั้งถูกลูกน้องเก่าหักหลังนะ ชิงแล้วก็ดูเหมือนจะเอาชนะ ถ้ายอมแพ้นี่แปลว่าแพ้หนูแพ้เนวินนะ ผู้กองธรรมนัสอีก ถ้าคุณทักษิณแก วางมือได้เนี่ยจะเป็นเรื่องวิเศษมากนะผมว่าแกก็แสดงว่าแกมีบุญนะ แต่ผมเดาว่าสไตล์คุณทักษิณด้วยภาพการทั้งหมดเนี่ย แกไม่ยอม ก็ต้องสู้ต่อนะ เพราะนั้น ลูกสาวเอาไปไว้ที่ปลอดภัย บัญชาการซึ่งนี่คือความฉลาดละ ลงเล่นทำไมที่จริงไม่ควรให้ลงเป็นแคนดิเดตนายกด้วยซ้ำเป็นคนที่3แล้วไม่ต้องให้เป็นนายกแค่เป็นแคนดิเดต ได้ปรากฏตามหน้าสื่อมันก็ได้คะแนนเสียงในการหา นะหา เขาเรียกว่าหาคะแนนนิยมไปในตัวนะและไม่ต้องเปลืองตัว แต่เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องนะ รักษาสถานะของการได้เล่นในเกมเนี้ยซึ่งคุณทักษิณยอมลงทุนขนาดนั้นนะ และตัวเองก็คงจะต้องมามีบทบาทชัดเจนขึ้น การติดคุกเนี่ยผมเดาว่านะที่สุดแล้วเนี่ย ธันวาเนี่ยก็น่าจะมีอะไรที่แสดงถึงน้ำใจของทางฝั่งเจ้านะ เพราะว่าถ้าผมเป็นวชิราลงกรณ์เนี่ยผมคงใช้ทั้งทักษิณใช้ทั้ง อนุทินเนวินแล้วก็ใช้อภิสิทธิ์ที่มาใหม่เนี่ย เพื่อไป รวมหัวกันสกัด พรรคประชาชน ก็ไปสู้กัน เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ทำลายทิ้งอะ คุณทักษิณก็ควรจะได้สิทธิเพราะก่อนหน้านี้เขาก็ให้อะไรไปเยอะแล้ว แต่เนื่องจากว่าทำงานก็ไม่สำเร็จแล้วก็ กระแสสังคมมันก็ต่อต้านเยอะนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปรับโทษซะหน่อย ปลดล็อกไปซะ จากนั้นก็นะ มาว่ากัน เพราะว่าเกมของฝั่งเจ้าเนี่ยเขาจะต้องให้แน่ใจว่า มีคะแนนเสียงมากพอในการไปคุมสภา นะ จัดการในเรื่องของ การ แก้รัฐธรรมนูญทั้งหลายนะ ที่อุตส่าห์ลงทุนทำมาทั้งหมดเนี่ยเขาจะปล่อยให้พ่ายแพ้ แล้วกลายเป็นว่าตีเช็คเปล่าให้พรรคประชาชนหรือ คณะก้าวหน้าเนี่ย นะเปลี่ยนประเทศได้ตามใจเนี่ย เป็นไปไม่ได้ คุณทักษิณก็คงจะต้องหาช่องทางนะเข้าสู่อำนาจ โดยตรงโดยอ้อมเอาบทเรียนต่างๆที่ได้เกิดขึ้น นะมา ปรับใช้อย่างเต็มที่ แล้วจะต้องกลับมายิ่งใหญ่ให้ได้ว่างั้นเถอะแต่จะมาได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ หรือว่าจะแบบ ไปแบบที่นะคนบรรลุธรรมนะ ก็คือปล่อยวางแล้วก็จบไปซะเพราะไม่มีอะไรที่ต้องกินแหนงแคลงใจอีกแล้วก็ทำทุกอย่างแล้ว นะแล้วเรื่องการเข้าคุกมันก็เป็นการใช้กรรมนะ จะยอมรับผิดเรื่องไม่ยอมรับผิดไม่รู้ แต่ถ้ายอมรับผิดด้วยนี่ก็เรื่องดีเลยนะ อะไรก็แล้วแต่นะ ก็รับชะตากรรมของชีวิตไปซะ นะครับ อะไรจะเป็นยังไงนี่ก็ดูกันต่อไปนะพี่น้องนะผมพยายามจะวิเคราะห์เพื่อเป็นตัวอย่างให้เห็นว่า เรามองอะไรด้วยใจที่เป็นกลางมันสบาย มันเบา นะครับมันเบา ก็ เนื่องจากผมมีธุระนะครับตอนเย็นเนี่ย คือตอนสายๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะกลับมาทันจัดรายการอะไรหรือไม่แต่มีพี่น้องที่เป็นสมาชิกตอนนี้ ขึ้นไป70กว่ารายแล้ว70ทะลุไป72รายนะผมบวกให้ทุกแหล่งนะ ทะลุ72รายแล้วเพราะนั้นก็ อย่างน้อยเนี่ยก็มีอะไรนะแม้ไม่ได้สดเนี่ย ก็มาคุยสู่กันฟังอย่างนี้นะ ส่วนพี่น้องจะไปศึกษาต่ออะไรกันยังไงเนี่ยก็ว่ากันไปแต่มันวุ่นแน่ ธรรมนัสก็โดนจี้บี้หนักเลยนะวันนี้ไอ้เจ้า ไอ้อะไรนะ ไอ้กันจอมพลังใช่ไหมนี่มันดูลักษณะมันไอ้นี่ลื่น นะ แล้วมาประเภทลิเกลิเกอย่างนี้เนี่ยนะสาวเข้าไปลึกๆก็เจอดีแน่นะ แล้วมันเล่นกับน้องไอซ์อย่างเงี้ยก็พี่น้องก็ตามข่าวต่อไปนะ ส่วนอื่นๆนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับวันนี้สั้นๆมาทักทายนะครับขอบคุณพี่น้องที่ นะมาร่วมเส้นทางนะ ก็คงจะปลดล็อกให้ผมน่าจะสำเร็จภายในไม่ช้าไม่นานเนี้ยนะครับพอทะลุ70กว่าแล้วนะ โอเคนะครับแล้วเราเจอกันโอกาสหน้า บุญรักษานะครับ